สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการฟ้าบ่กั้นอยู่ทั้งบ้านในช่องฟ้าวันใหม่ที่เคารพรักทุกท่านครับ พบ
สวัสดีค่ะอ่า
พบพ้อกันคือเก่าทุกเสาร์วันเสาร์และก็เสาร์วันอาทิตย์กับผมศุภชัย ศรีหล้าครับ
รัชดาพรแก้วสนิทค่ะเปล่าอยากหยาดเว้าได้ว่างั้น
<laughs> ที่อยากเว้าเพราะว่าคิดฮอดพี่น้องที่เป็นแฟนรายการของเฮาที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเฮามาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะทั่วประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศนำ
ทั่วทั้งโลก
ทั่วทั้งโลกค่ะสมชื่อว่าฟ้าบ่กั้นค่ะพี่น้อง
ฟ้าบ่กั้นโดยเหตุว่าโลกของเฮาในขณะนี้เป็นโลกของการสื่อสารที่มีความรวดเร็วกระชับฉับไวครับอยู่ไสก็สามารถติดตามผ่านช่องทางต่างๆได้
ค่ะ
ก็เลยมีข้อมูลข่าวสารต่างๆจากรายการของพวกเฮาสื่อสารกลับไปหาพี่น้องหลายคนติดตามอยู่ต่างประเทศครับ
ค่ะ
อยู่ออสเตรเลียก็มีแฟนรายการด้วยครับ
เอ้าพี่
อยู่เยอรมันก็มีแฟนรายการ
อ้าวพี่กลับเมื่อเมื่อบ้านกาฬสินธุ์เนี่ยว่าสิบ่ทันได้เว้าเด้แต่ว่าพอเว้าเรื่องนี้เนี่ยเว้านิดเดียวไปเขาก็มีงานไปกินกินข้าวกันมีคนไปฮ้องเพลงคราวหนึ่งมีคนขึ้นไปเทิงเวทีฮ้องเพลงว่ากปปสจากเกาหลีว่าซั่น
ครับ
อีกผู้หนึ่งขึ้นไปจากชิคาโก
ครับ
เคยเป็นเป็นลูกมือเป็นคนที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารกับดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑามาจากชิคาโกว่าซั่น
แปลว่าเชื่อมกันได้เบิดโลกอีหลี
อ่าแล้วก็เบิ่งมายกมือไหว้มาทักทายอาจารย์หนูเป็นแฟนรายการอาจารย์เด้ว่าซั่นก็เลยว่าโอ้สมชื่อว่าฟ้าบ่กั้น
เพิ่นเบิ่งผ่านเว็บไซต์เบิ่งผ่าน YouTube เบิ่งผ่านหลายๆช่องทางครับแม่นว่าบางหม่องบางบอนตอนนี้อาจสิเชื่อมสัญญาณสื่อสารไปหาพี่น้องผ่านสถานีวิทยุชุมชนของแต่ละทีก็ขอบพระคุณหลายๆพบพ้อกันมื้อนี้หกกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อย่าฝากไปเว้าเรื่อง มื้อนี้ที่ผ่านมา สังเกตบ่ค่ะ
เออ
ท่านสังเกตบ่มื้อนี้นี่มีหยังแปลกจากวิทยากรสองคนนี่ เสือรุ่นใหม่เด้
อ๋อมีมีเสือรุ่นใหม่ครับเป็นเสือปรับไปตามสภาพนั่นคือมื้อนี้จากบลูสกายเป็นฟ้าวันใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่องทางในการสื่อสารหาพี่น้อง จากช่องบลูสกายที่พี่น้องคุ้นเคยเข้าปรับเป็นช่องฟ้าวันใหม่ก็เลยต้องเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนสื่อให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงจังหน่อย
ค่ะ
ขออนุญาตให้กล้องจับจังหน่อยหน้าอกครับ หน้าอกตรงนี้
นายเอิกดอกเตอร์ศุภชัยเด้อ
ยังเป็นยังเป็นฟ้าบ่กั้นคือเก่าแต่ว่ามีสื่อช่องฟ้าวันใหม่
ค่ะ ฟ้าวันใหม่
ในขณะเดียวกันมีสัญลักษณ์
ค่ะ
สายฟ้าเป็นธงชาติ
ค่ะเพราะว่าเฮาบอกว่าเฮาคิดสร้างชาติ
ครับ
เฮาเฮ็ดเพื่อท่านพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นไม้เอกมองบ่อนี่ค่ะ
ครับ
เป็นธงชาติ
ครับเป็นสายฟ้า
เป็นสายฟ้า
สายฟ้าแต่ว่าเป็นธงชาติ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่อยากเอามากราบเรียนพี่น้อง
โอ้ยก็บอกมีปกสีฟ้า
อ้าว
มีคลิปสีฟ้าคือกันล่ะกับรุ่นของเสื้อเสื้อที่มือเฮาเปิดรายการนะแต่อันนั้นเพิ่นเป็นสีขาวสีมีหลายสีแต่ของเฮานี่มีคำว่าฟ้าบ่กั้นอยู่นำเพราะว่าเป็นของรายการเฮา
ครับ ครับ
อย่าปากค่ะมีเป็นข่าวดีนำค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าดอกเตอร์ศุภชัยเพิ่นกำลังสั่งเสื้อหลายขึ้นเพื่อที่สิสมนาคุณท่านทั้งหลายนำแล้วก็ขายนำเพิ่นว่าเพิ่นสิขายเป็นค่าเครื่องบินมาจัดรายการ <laughs> แต่ว่าบ่ได้เอากำไรดอกค่ะ
ครับ
กับเพื่อที่ประชาสัมพันธ์รายการแล้วก็ได้ใส่เสื้อนำกันซื่อๆค่ะ
ครับ พี่น้องที่เคารพครับพบพ้อกันมื้อนี้ตรงกับวันที่หกกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องเล่าในอดีตหกกันยายนนี่มีความสำคัญอยู่หลายครับบ่ว่าสิเป็นเป็นมือที่ ฮวนเซนบาสเตียนเอลคาโนนำเรือ ออกจากฟิลิปปินส์อ้อมโลกครับเป็นการเดินเรือรอบโลกเทื่อแรกการเดินเรือรอบโลกบ่ธรรมดาเด้ครับบ่ธรรมดานั่นแปลว่ายุคนั้นสมัยนั้นปีพ.ศ. สองพันหกสิบห้า ตั้งห้าร้อยกว่าปีมาแล้วเด้ครับ
ค่ะ
ห้าร้อยกว่าปีมาแล้วเป็นช่วงที่ สภาพการเดินทางสมัยก่อนเทคโนโลยีสมัยก่อนอาจจะบ่ทันสมัยไปกันหลายเด้ครับไปสองร้อยหกสิบห้าคนแต่ว่าเหลือรอดกลับมาสิบเจ็ดคนเท่านั้น นั่นคือเรื่องเล่าที่คนยุคก่อนเหตุเพื่อคนยุคนี้ ในขณะเดียวกันมือนี้ในอดีตมีอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชากรไทยห่างท่องธรรมวัฒนะเสียชีวิตมือนี้ และก็เป็นเงื่อนงำที่หลายคนสงสัยว่าเสียชีวิตย้อนหยัง
แต่แต่ตอนนี้คดีก็จบแล้ว
ในขณะเดียวกันมือนี้ ครับเบิดอายุความไปแล้ว
ค่ะ บ่เพิ่นตกลงอิหยังกันได้หมดแล้ว
โอ้
ค่ะ
การตายก็ตกลงกันได้อยู่บ่ฮึ
อ่าได้เพราะว่ามันเพราะว่ามันมีการพิสูจน์หลายรอบสุดท้ายมาเขาก็เลยคือสิ
อ่า
จบแล้วค่ะตอนนี้จบอย่างอย่างบ่แม่นเหมือนอายุความ
ครับเรียบร้อยไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มือนี้ในอดีตเฮาสูญเสียศิลปินที่มีชื่อเสียงเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนอีสานลุงแนบ ถ้าลุงแนบพี่น้องที่มักวงดนตรีเพชรพินทองสิฮู้ว่าลุงแนบนี่เป็นคนมีผมซี่หน่อยๆจังหน่อยแต่เว้าจาตลกเก่งเด้ครับ
อ่า ค่ะ
ลุงแนบนี่เป็นคนเขียนเพลงหลายเพลงครับในขณะเดียวกันก็แสดงหนังหลายเรื่องเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง ชื่ออีหลีชื่อว่าณรงค์โกษาผลคนยโสครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
คนยโสธรเป็นคนที่มีชื่อเสียงและก็เสียชีวิตมื้อนี้
ยโสธรสมัยแต่กี้สมัยลุงแนบเราเกิดแล้วก็ยโสธรอยู่เมืองอุบลว่าซั่น
เป็นส่วนหนึ่งของอุบลเป็นส่วนหนึ่งของอุบล อยู่วงดนตรีหลายวงดนหลายวงครับอยู่สมัยอ่อนวงอยู่กับครูมงคลอมาตยกุล มาอยู่เพชรพินทองแล้วก็มีผลงานทั้งการแต่งเพลงการประพันธ์เพลงการแสดงหลายต่อหลายเรื่องครับเป็นความภาคภูมิใจของคนอีสานลุงแนบเสียชีวิตมือนี้ในอดีตครับแล้วก็ที่สำคัญมือนี้อาจารย์ครับเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติ
ค่ะ
ถ้าเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติเพราะว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้โดยการนำของประธานคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าหัวใจของรัฐบาลชุดนี้คือการปราบปรามคอร์รัปชัน ในขณะที่ปราบปรามคอร์รัปชันขออนุญาตอาจารย์
บ่ ค่ะ
เขามีหนังสือดีๆมากราบเรียนพี่น้องครับพี่น้องที่เคารพครับในมือผมเล่มนี้เป็นหนังสือที่มียอดขายสูงสุดอาจารย์ครับ
ค่ะ
ว่างตลาดมือแรกคือเมื่อวานนี่ หมอวรงค์เดชกิจวิกรมเขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยความภาคภูมิใจมหากาพย์โกงเข่าว่างขายมือว่านนี่หากันยาหาพันเล่มเบิดภายในสิบนาทีแรกครับ
เอาหมดแล้วหรอบ่
เบิดละครับ
พี่บ่ทันได้จองเลยนี่เพราะว่ามีหลายคน
บอมีอะไรได้ครับตอนนี้กำลังพิมพ์หาพันที่สอง
อ๋อ
สิบนาทีอาจารย์ครับ
ค่ะ
ทั่วประเทศหายวับไปกับตาเลย
คนกำลังถ่าแห่งอสสตัดสินออกมาแบบนี้ชี้ออกมาแถลงออกมาแบบนี้คนแห่งอยากอ่าน
แห่งสัมประชาสัมพันธ์
ขอบขอบคุณ
อัยการสูงสุด
อัยการสูงสุด
ที่สั่งบ่ฟ้อง
ค่ะ
กรณีโกงมหากาพย์โกงเขาที่หมอวรงค์อภิปรายบ่ไว้วางใจสองเถื่อ
สองปี
สองวาระติดต่อกันเลย
อ่าสองวาระติดต่อกันปปช.เฮ็ดคดีรวบรวมสำนวนรวบรวมข้อมูลทั้งหลายนี่เทื่อสิสั่งเทื่อสิส่งข้อมูลมาให้อัยการได้ประชาชนที่เฝ้าท่าทั้งหลายก็ยังจมซ่าตายมันแท้ปปช.ค่ายังอยู่ซั่น
ครับ
ส่งมาฮอดอสสอัยการสูงสุด ที่มีหน้าที่ฟ้องก็ยังบอกว่าบ่ทันได้ครบถ้วนส่งคืนไปให้ปปช.เราสิต้องตั้งกรรมการร่วมกันปปช.คุณวิชามหาคุณเนาะเป็นประธานอนุกรรมการสุดนี่ล่ะ
ครับ
โอ้ยถือเขาไปยิ่งบ้านยิ่งเฮือนเด้แต่ว่าเพิ่นก็บ่ย้านเพิ่นก็บอกว่า
โอ้ย
มันเกิดมาเทื่อเดียว ตายเพื่อบ้านเพื่อเมืองเนี่ยมันหายากเด้
มันเป็นมหากาพย์
น่ะมหากาพย์แปลว่าหยัง
เป็นมหากาพย์กาพย์ว่าไงว่าเป็นเรื่องเป็นเล่า
อ่า
เรื่องเล่าถ้าเรื่องเล่าและเรื่องเล่าที่ยิ่งใหญ่
อ่า ค่ะ
นี่เป็นมหากาพย์
มหา
บ่เป็นมหากาพย์จังไหนอาจารย์ครับปีนี้งบประมาณแผ่นดินปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องตั้งงบประมาณไปชดเชยเรื่องการโกงเขาจากการจำนำเขาโดยที่บ่มีการจำนำเขาแม้แต่เม็ดเดียวเป็นเงิน เจ็ดหมื่น ล้านอาจารย์
ค่ะ
ปีนี้เจ็ดหมื่น
ค่ะ
ยังบ่เบิดได้ครับต้องใส่ติดต่อกันอีกประมาณห้าปี
อืม
ถ้าห้าปีปีนี้ เจ็ดหมื่น แต่ว่าปีหน้าต้องเป็นแสน
ค่ะ
รวมแล้วประมาณห้าแสนล้าน
ค่ะ
พี่น้องที่เคารพครับห้าแสนล้านจากมหากาพย์โกงการจำนำเขานี่ถ้าเอาไปเฮ็ดถนนเฮาสิเฮ็ดได้แสนกิโล กิโลละห้าล้านบ่มีหม่องเฮ็ดเด้อาจารย์ครับ
ค่ะ
ถนนแสนกิโลถนนลาดยางบ่มีหม่องเฮ็ดลาดยางไปหน้าล่ะเอา
อืม
ถึงขนาดนั้นล่ะแต่นี่คือมหากาพย์การโกงแต่ว่าเป็นที่น่าเสียใจว่าอัยการสูงสุดบอกว่าสั่งบ่ฟ้อง
ค่ะ
จนเป็นเหตุให้อัยการสูงสุดต้องตั้งกรรมการร่วมกับปปช
ค่ะ
อ้างเหตุว่าเอกสารบ่ครบอ้างเหตุว่ายังบ่มีอีหยังชัดเจนเกี่ยวกับการทุจริตอยู่ในสำนวนที่ปปชส่งมา
ที่จริงก็ดี อัยการสูงสุดแสดงธาตุแท้ออกมาแบบนี้ดีแล้วพี่ว่า
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าคนกำลัง จ้องอัยการสูงสุดอย่าว่าที่ผ่านมาเนี่ย เป็นเครื่องมือของรัฐบาลเก่า
โอ้ย
พอมาฮอดมือนี้แล้วมันสิเปลี่ยนทันทีได้บ่มันไกลหัวว่า มันเปลี่ยนทันทีบ่ได้เราให้เห็นว่าอัยการสูงสุดนี่เป็นหน่วยงานที่รัฐบาลก่อนเนี่ยแทรกเข้าไปได้หลายเราก็ยังอยู่อำนาจทั้งหลายหมู่นี้ยังอยู่เพราะฉะนั้นขนาดเรื่องที่มันชัดเจนขนาดนี้ ก็ยังออกมาแบบนี้ออกมาโลดค่ะประชาชนสิได้ฮู้หลายกว่านี้ ด็อกเตอร์ว่าหยังก็ว่าอัยการสูงสุด
มีพี่น้องประชาชน
อัยอ๋อกฎอัยการศึก
บอกว่ากฎอัยการศึกนี่คงไว้ได้แต่อัยการเลิกซะบอกยังไงว่ากฎอัยการศึกนี่อย่าเลิกแต่อัยการซื่อๆนี่เลิกซะ
อัยการ อ่า เลิกซะว่าซะ
เลิกนี่บ่ได้แปลว่าอย่างนี้ครับเลิกแปลว่าให้เลิกจากการอยู่ภายใต้ระบอบบางระบอบ
ค่ะ
ที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนมาตราสิบเอ็ดของพรบอัยการอาจารย์ครับ
อืมค่ะ
มาตราสิบเอ็ดเขียนไว้บอกว่าอัยการคือทนายแผ่นดินด้วยครับ
แต่ เพราะฉะนั้น
เขียนไว้เลยบอกว่าทนายแผ่นดิน
อ่า ทนายแผ่นดินแปลว่าต้องต่อสู้คดีต่างๆนี่เพื่อผลประโยชน์ของบ้านของเมือง
ครับ
ของแผ่นดินบ่แม่นของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นคันสิถามแล้วนี่ จังข้อแรกที่เพิ่นตั้งคำถามกับปปชนี่บอกว่ามันเป็นนโยบายที่รัฐบาลแถลงเอาไว้ สิยกเลิกได้บ่พอปปชบอกว่าอันนี้เป็นคดีที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แม่นบ่ล่ะ
ถูกต้องครับ
ฮู้แล้วว่ามันมีการทุจริตเราหลายคนนักวิชาการมันบ่แม่นแต่หมอวรงค์เด้นักวิชาการแม้กระทั่งอดีตรัฐมนตรีคลังของรัฐบาลก่อนเนี่ยก็ยังออกมาว่าว่ามันมีการทุจริตเศร้าซะยกเลิกซะ เพราะฉะนั้นเขาบอกแล้วคันเจ้าก็ยังบ่ยกเลิกเราเจ้าก็บอกว่าเจ้าเนี่ยมันเรื่องทุจริตเป็นเรื่องของฝ่ายปฏิบัติแม่นอยู่ของฝ่ายปฏิบัตินายกบ่ได้ไปเบิ่งดอกว่า ว่าอันเขาเฮ็ดหยังจังใดแต่เขาหนูว่าทุจริตคันเจ้าบ่ยกเลิกถือว่าเจ้าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ถามว่าอัยการถามปปชว่ามันเป็นนโยบายที่แถลงกับสภาเราสิยกเลิกได้บ่แค่ข้อแรกนี่ตกมาตายแล้วอัยการ
ถูกต้อง
มีตั้งหลายนโยบาย
ที่เพิ่นยกเลิกไป
ที่เพิ่นยกเลิกไปประกาศนี่พี่นี่ติดใจอยู่อย่างเดียวเว้ายามใดถามเลยเจ้าคือประกาศแต่พี่น้องคะ
กองทุนน้ำมัน ครับ อืม
ยกเลิก จะยกเลิกกองทุนมือยงสีเด้
ครับแมน
มือเบอร์หนึ่งจะยกเลิก
เบอร์หนึ่ง กองทุนน้ำ
กองทุนน้ำมันดีไหมคะจะกระชากค่าครองชีพลงมาดีไหมคะเปิดตัวเปิ้นเว้า
มือนั่นอยู่สนามกีฬา
อยู่จะนะ
ราชมังคลาสถาน
อ่าพี่นี่ติดใจที่สุดเลยฮอดมือมาไปยังบ่ยกเลิกคันบอกว่ามันยกเลิกบ่ได้แปลว่าก่อนเจ้าสิประกาศเป็นนโยบายเจ้าบ่ได้ศึกษาหยังเลยแม่นบ่
ตัวไปมือมือ
เว้าเอาคะแนนอ่าเว้าเอาคะแนนตัวพี่น้องประชาชนซื่อๆแม่นบ่อันแบบนั้นนั่นเขาบ่เฮ็ดคือบ่ว่าหยังอันนี้เฮ็ดไปแล้วมันเสียหายกับบ้านเมืองเป็นหยังสิยกเลิกบ่ได้ อัยการสูงสุดท่านเป็นนักกฎหมายท่านอยู่มาจนเป็นอัยการสูงสุดมีหลายระดับขึ้นมาแล้ว ถามแบบนี้ ถามเฮ็ดหยังถามให้ประชาชนหูขี้พื้นซื่อๆ
ผมย้อนไปเบิ่งได้อาจารย์ครับกรณีการทำงานของอัยการสูงสุดในช่วงที่ผ่านมาถ้าพี่น้องติดตามอย่างใกล้ชิดเสียเห็นว่ามีหลายคดีที่อัยการสูงสุดบ่ฟ้อง แต่ในในขณะที่อัยการบ่ฟ้องมีหลายคดีที่อัยการบ่ฟ้องแต่ว่าพี่น้องประชาชนไปฟ้องเอง
ค่ะ
เพราะอัยการบ่ฟ้องพี่น้องประชาชนไปฟ้องเองไปจ้างทนายฟ้องเองแล้วสามารถเอาคนเขาติดคุกติดตารางได้
ค่ะ อ่า
หรือเอาคนกระทำความผิดต้องรับโทษได้
ค่ะ
ผมอยากถามว่ากรณีคล้ายๆกันแบบนี้ อัยการแสดงความรับผิดชอบแนวใด อัยการบ่ฟ้องอาจารย์นึกออกบ่
ค่ะ
คดีอัยการบ่ฟ้องไทบ้านไปจ้างฟ้องเอง
นึกออก ค่ะ อืมสนะ
เพราะไปจ้างฟ้องเองลักษณะ
สนะ
เอาคนผิดถูกดำเนินคดีอะไรแนวนี้อัยการรับแนวใดรับผิดชอบแนวใดเชกเช่นเดียวกันกับกรณีของปปชนี่แหละปปชบอกว่าเมื่อนี้เฮ็ดสำนวนคดีรัดกุมครบถ้วนบริบูรณ์มั่นใจในสำนวนคดีพอมั่นใจแล้วทั้งฝ่ายอัยการผัดบอกว่าบ่มีความสมบูรณ์คือบอกง่ายๆว่าบ่สมควรฟ้อง
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าแม่นอัยการเฮ็ดแนวนี้ปฏิบัติหน้าที่แบบนี้และปปชดำเนินการฟ้องเองแล้วสามารถเอาผู้กระทำความผิด รับผิดต่อสิ่งที่เกิดขึ้นได้อัยการสิรับผิดชอบแนวใด ย้อนไปแม้กระทั่งว่ากรณีของท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กับท่านสุเทพ
ค่ะ
เรื่อง สลายการชุมนุมอาจารย์จำได้บ่
อ่าค่ะ
อัยการสั่งฟ้องภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว
ปีห้าสาม ค่ะ
พอสำนวนมาฮอดปุ๊บใส่เวลาพิจารณาบ่โดนเลยสั่งฟ้อง
อืม ค่ะ
พอสั่งฟ้องแล้วไปฮอดศาลศาลบอกว่าบ่แม่นอำนาจของศาลอาญา
ค่ะ
ในกรณีที่เป็นนักการเมืองต้องไปปปช ต้องผ่านช่องทางปปช อัยการสูงสุดฟ้องผิดได้จังได
ค่ะ
อาจารย์ครับเป็นอัยการสูงสุดนะครับสูงสุดเด้ต้องลงชื่อในสำนวนเด้ครับผิดได้จังไดกรณีแนวนี้
ค่ะ อืม
รับผิดชอบจังได แนวนี้แหละครับเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเคลือบแคลงว่ามันถึงมือสิต้องปฏิรูปอัยการแล้วบ่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอยู่ในกระบวนการปฏิรูปสภาปฏิรูปแห่งชาติซึ่งมื้อนี้มีคนสมัคร
แน่นอน
เจ็ พันสี่สิบสอง คนแล้วเด้ครับ
ค่ะ
เจ็ดพันสี่สิบสอง คนออกมาเป็นสภาปฏิรูปเอาเรื่องนี้ไปสังคายนาเนี่ย เอาเรื่องอัยการนี่ไปสังคายสังคายนาจังหน่อยเนี่ยเอาไปปฏิรูปครั้งใหญ่เนี่ยเพราะว่านี่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมของบ้านของเมืองเลยครับ
ค่ะ แม่นคันมันสิบ่ยุติธรรมอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นเป็นต้นกลางน้ำกลางน้ำ
กลางน้ำ
ต้นน้ำนี่มันก็สิเป็นตำรวจ
ถูกต้องครับ
กลางน้ำเป็นอัยการปลายน้ำก็สิเป็นศาล
ครับ
เพราะฉะนั้นต้นน้ำก็มีปัญหาคนเรียกร้องให้ปฏิรูปกลางน้ำนี่คนก็เรียกร้องให้ปฏิรูปพี่ว่ามันเป็นข้อเป็นข้อข้อหยังล่ะข้อสังเกตให้คสช.แล้วก็ มันแบบนี้มันแสดงให้เห็นว่าคสช.นี่ก็มีความจำเป็นคันบ่ปฏิรูปนี่ลำบากเพราะว่าตอนแรกนี่อัยการสูงสุดคนเก่านี่คสช.พอเข้ามาปั๊บเปลี่ยนทันทีเพราะว่าเห็นชัดเจนว่าคนนั้นนี่เป็นคนที่เอียง
ครับ โสพลใหญ่สว่างผมจำชื่อได้เลย เอ้ย
เออ
อัธพลอัธพลอัธพลใหญ่สว่าง
อรรถพลค่ะ เปลี่ยนทันทีแล้วก็เอาคนนี้ขึ้นมาชื่อหยัง
ครับ
อีหยังวินิต อีหยังเออจำชื่อบ่ได้
ผมจำชื่อเพิ่นบ่ได้ บ่เป็นหยัง
พอขึ้นมาแล้วก็แปลว่าสิหวังว่าสิเป็นที่เพิ่งได้ข้าราชการนี่ต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ต้องปฏิบัติตามผลประโยชน์เพื่อผลประโยชน์ของบ้านของเมืองแต่พอออกมาแบบนี้แล้วมันเฮ็ดให้รู้ว่าคสช.ก็สิต้องพิจารณาได้บัดนี้ต่อไปสิแม่นไผคือมันหาไผบ่ได้แล้วอยู่ในนี้
ครับ อาจารย์เพิ่นบอกว่าบ่โกง บ่มีการทุจริต
ค่ะ
เห็นชัดๆอยู่ล้อมเขาอาจารย์เห็นบ่เอาเขาไปกองไว้แล้วเฮ็ดให้มันหู้จงโปงอยู่นั่นแต่ว่ามาตัว
อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
เขาเน่าก็เห็นกันชัดๆอยู่เขาเสียก็เห็นกันชัดๆอยู่
ค่ะ ทุกอย่างเห็นชัดทุกอย่าง
ถ้าเห็นทุกขั้นตอนแล้วนี่มันสิบ่โกงหม่องใดอาจารย์ผมเงือดจนหัวบุ่ม
<laughs> ว่าไปหยังหมอวรงค์ยังออกมาเว้าอยู่ว่าเอาหนังสือผมไปอ่านในเด้อ
ฝากให้อัยการอ่านเนาะ
ฝากให้อัยการอ่าน
สิเห็นว่าเล่มนี้มีสาระสมบูรณ์เลย
ค่ะ แม่นสิบ่เห็นแม่นสิบ่เชื่อว่าอันนี้เป็นหลักฐานข้อเท็จจริงแต่มันก็เป็นแนวในการที่สิเอาไปพิจารณาเพราะว่าปปช.ก็บอกเขามีหลักฐานครบถ้วนแล้วเอาอันนี้ไปเบิ่งซะหนึ่ง สอง สามแล้วก็ไปดึงหลักฐานของปปช.ออกมาว่าอันใดที่มันเข้าข้อหนึ่งอันใดเข้าข้อสองมันอาจสิได้เห็นเพราะว่าหมอวรงค์นี่ก็ลงทุนลงแห้งหลายเด้อค่ะพี่เห็นพี่ยังว่าปาดไปเบิ่งหมดเลยมีรถอีหยังไปอยู่ไสอยู่ตอนสมัยที่อภิปรายบ่ไว้วางใจ
ครับ
พี่ยังว่าโอ้ยพี่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ดอกก็เลยแบบนี้มันถนัดไผถนัดมันอีหลี
เอาเป็นว่าหนังสือเล่มนี้ละเอียดสมบูรณ์ที่สุด
เล่มละจักบาท
รวยถึกๆอาจารย์ครับสามร้อยสิบ
สามร้อยสิบบาท
สามร้อยสิบแค่
อันหมอวรงค์พี่ฟังพี่ละบอกในเด้อพี่ว่าพี่จองเอาไว้ล่วงหน้าสามสิบเล่มพรรคพวกจองมาหลายพวกอยู่กาฬสินธุ์ก็จองหลาย
อ่า ห้าพันแรกสิบนาทีเบิดครับผมมักอยากละก็อยากทิ้งท้ายให้กับช่วงแรกของการดำเนินรายการมื้อนี้หมอวรงค์เขียนไว้บอกว่าแด่การต่อสู้ของชาวนาไทยทุกคน พี่น้องชาวนาครับหมายไว้เด้อครับว่าไผโกงเฮาไผต้มเฮาและเฮ็ดให้วงการค้าข้าวเฮ็ดให้ข้าวไทยเสื่อมเสียศักดิ์ศรีในตลาดโลกเป็นเป็นปีที่แพ้เขาปีแรกเด้อครับ ในช่วงที่ไผบริหารบ่ทันฮู้เนาะอ่ แต่ว่าปีนี้เป็นที่ฮู้กันดีว่าตลาดค้าข้าวของเฮากลับขึ้นมาแล้ว
กำลังเคลื่อนมาอ่า
กำลังขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งและกาหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ชาวนาทุกคนต้องอ่าน คนไทยทุกคนต้องอ่านเพราะว่าอย่างเพราะว่านี่คือมหากาพย์การทุจริตคอร์รัปชันที่ส่งผลกระทบต่อชาติต่อบ้านต่อเมือง
ต่ออีกนิดเดียวให้มันจบเรื่องนี้ก็คือว่าคสช.ยังสิต้องดูแลบ้านเมืองต่อไปคันสิปราบการทุจริตเนี่ยท่านต้องเบิ่งต่อไปเพราะว่าเฉพาะพิมพ์หนังสือเล่มนี้ซื่อๆเนี่ยค่ะพี่น้องหาคนพิมพ์บ่ได้เด้
บ่ได้บ่กล้าพิมพ์
มีโรงพิมพ์ที่มีชื่อเสียงควรสิบ่ต้องสนใจบ่ต้องง้อบ่ต้องแค่หยังเลยยังบ่กล้าสุดท้ายมาศักดิ์ชัยกายที่พิมพ์หนังสือลิบตอนนั้นที่พิมพ์เอากำนันสุเทพไปขึ้นปกเอาคุณอัญชลีไปขึ้นปกนั่นล่ะค่ะเป็นคนมารับพิมพ์ใหม่คันว่าสันหนังสือเล่มนี้ออกมาแต่เดือนพฤษภาล่ะมันซาเพราะหาคนพิมพ์บ่กล้าพิมพ์บ่แม่นหาพิมพ์บ่ได้บ่กล้าพิมพ์พอพิมพ์ออกมาประกาศออกมาช่วงนี้แล้วแล้วก็ต้องฟ้าประกาศส่วนตัวมันก็ยังมีนักการเมืองออกมาบอกว่าคันแบบนี้นี่ออกหนังสือนี่มาเป็นการชี้นำอัยการเพราะอัยการกำลังจะ
ลิบ บ่กล้า
ประกาศว่าสิฟ้องหรือบ่ฟ้องโอ้ยอัยการเขาบ่ได้มาหัวซ่าเรื่องมื้อนี้ดอกอันนี้เขาเฮ็ดให้ประชาชนเบิ่งแต่คันอัยการบ่เข้าใจหมอวรงค์เลยบอกเอาหนังสือนี่ไปอ่านแน่เท่านั้นล่ะ
พี่น้องที่เคารพครับมีตัวแทนจากพรรคการเมืองบางพรรคไปหาคสช.เด้
อ่า
ไปร้องคสช.บอกว่าขอให้คสช.เก็บหนังสือเล่มนี้
อ่า
ออกจากตลาดหนังสือทั่วประเทศ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นที่น่าดีใจว่าคสช.บ่เก็บนอกจากบ่เก็บแล้วพี่น้องระวังว่ามีผู้ลางคนสิไปซื้อเก็บเด้
อ่า
คือกวาดออกจากตลาดเลย
อ่าแม่น
บ่อยากให้พี่น้องประชาชนฮู้ว่างเท่าใดเขาสิซื้อเก็บซื้อเอาไปทิ่มนั่นนะ
ๆบ่ไปหยัง
ซื้อไปทิ่มซื้อไปทิ่มซื้อไปทิ่มเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องฟ้าวไป
คัน หนึ่งฝ้าวซื้อสองกันหาซื้อบ่ได้ติดต่อหมอวรงค์โลดเขาไปพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ข้อสำคัญก็คือพ่อมือเขาเปิดโตเอ้าหมอวรงค์เป็นสสพรรคประชาธิปัตย์เป็นตอนนี้เป็นอดีตเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เรื่องใหญ่ขนาดนี้นี่เขาก็ต้องไปแถลงเปิดตัวอยู่พรรคมีคนไปฟ้องว่า
ครับ ครับ
คัดประกาศของคสช.ห้ามซุ่มนุ่มทางการเมืองเกินห้าคน
ขายหนังสือ
ซุ่มนุ่ม เออมันสิซุ่มนุ่มทางการเมืองใดเปิดตัวหนังสือ
เปิดตัวหนังสือ ครับ
เขาบ่ได้เว้าเรื่องการเมืองหยังเลยเว้าเรื่องนี้เรื่องเดียว อันพวกหาเรื่องนั้นเศร้าหาเรื่องซะเด้อสูสูหาเรื่องพรรคประชาธิปัตย์มาตลอดตั้งแต่ตั้งพรรคขึ้นมานี่ สูก็ยังหาเรื่องเฮ็ดหยังเขาบ่ได้เพราะเขาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเทื่อเขาสิประกาศกันนี่สิมาซุ่มนุ่มกันนี่สิมาขาย ขายอันหนังสือนี่เขาต้องเบิ่งเด้มันผิดกฎหมายบ่นักกฎหมายนี่กองอาญาอยู่ในหันเราก็เป็นนักกฎหมายที่ตีความถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างบ่แม่นรวยไปหรือว่าคือพวกสูซุ่มที่มาอันร้องคสช.นะ ซุ่มมาร้องคสช.นะก็เป็นพวกนักกฎหมายได้นั่น
ครับ
จักนักกฎหมายยังจบสถาบันใด สถาบันนั้นเอาปริญญาคืนซะเด้อคันมีลูกศิษย์ตีรักตีความกฎหมายแบบนี้
ครับผม
จบ
มื้อนี้วันต่อต้านการคอร์รัปชันของประเทศครับ
ของโลก
ของประเทศ
อของประเทศ
ครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ถ้าเป็นวันต่อต้านการคอร์รัปชันผู้นำรัฐบาลผู้นำคสชหยิบยกเรื่องนี้มาสังคายนาซะ
ค่ะ
จังสิเป็นการต่อต้านคอร์รัปชันที่แท้จริงแล้วการคอร์รัปชันที่หนักหนาสาหัสที่สุดอย่าลืมว่าอยู่ในวงราชการกันหลาย
แม่น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในองค์กรอัยการปิดช่วงแรกของการทำงานมื้อนี้ครับจังหน่อยจะมาพอกันช่วงที่สองของรายการฟ้าบ่กั้นกับเฮาสองคนครับ